แปรงขนน้องหมาน้องแมวเนี่ยขนจะไม่ฟุ้งกระจายทั่วห้องอีกต่อไป แล้วเวลาเราอุ้มเขาเนี่ยขนจะติดตามเสื้อผ้า ตัวเนี้ยเขาก็จะมีหัวดูดเฉพาะขนก็จะหลุดออกง่ายๆ คือไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ เวลาเราเอาไปดูดฝุ่นตามพื้นเนี่ยปกติตาเราจะมองไม่เห็นฝุ่นใช่ไหมตัวเนี้ยเขาจะมีแสง LED สีเขียวเนี่ยเราจะเห็นฝุ่นเป็นเม็ดๆขาวๆสะท้อนขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดที่ละเอียดมากเลยนะครับ ตัวเนี้ยคือเครื่องดูดฝุ่นของ PUMPKIN นะ ตัวเขาเล็กกระทัดรัด แล้วที่สำคัญก็คือเป็นแบบแบตเตอรี่ไร้สาย แบตที่เขาให้มาเนี่ยเป็นขนาด 4 แอมป์เป็นขั้ว MT Makita เขาให้ที่ชาร์จมาด้วยตัวเนี้ยชาร์จเร็วขนาด 2.4 แอมป์ใช้เป็นมอเตอร์ brushless ทุกคนลองฟังเสียงดิ เป็นไง เสียงก็ไม่ได้ดังมาก ปรับแรงดูดได้ 3 ระดับตรงลูกฟักทองตรงนี้ เสียงก็จะดังประมาณนี้เลยนะ หยุดทำงานก็แค่กดไกสวิตช์ตรงนี้หนึ่งที เขาจะมีการดูดปั่นคล้ายๆเหมือนไซโคลนอ่ะ ก็คือเขาจะทำให้พวกขนหรือผมเนี่ยมันเป็นก้อน พอเราออกมาเนี่ยมันก็ทำความสะอาดง่าย ก้านตรงเนี้ยยาวทั้งแท่งเนี่ยตรงเนี้ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย ตรงเนี้ยเขาจะเป็นท่อสปริง เวลาเรางอหรือว่าเราดึงมากๆอย่างเงี้ย มันมีความอิสระในการใช้งานเนี่ย ไม่ว่าเราจะเอาตัวทั้งตัวเนี่ยไปวางไว้ในรถนะ ที่แคบๆที่วางเท้าเนี่ยก็ยังวางได้ ตรงเนี้ยคือช่องที่ระบายลมออกมา ด้านในเราจะเจอกับแผ่น HEPA ซึ่งสามารถที่จะกรองได้ละเอียด 0.3 ไมครอน ก็คือเล็กกว่าเส้นผมเราเนี่ย 300 เท่า ลมที่ปล่อยออกมาตรงเนี้ยเป็นลมที่สะอาด ใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีถุงตะข่ายเนี่ยให้เราเก็บทุกอย่างรวมกันไว้ เขารับประกันให้เรา 1 ปี ไปเลือกเอาในตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ